คนไข้ทุกคนที่มารับบริการนะคะจะผ่านการซักประวัติว่ามีประวัติสูบบุหรี่ดื่มเหล้าไหมนะคะถ้าพบว่าสูบบุหรี่แล้วเนี่ยเราก็จะแนะนําให้เลิกบุหรี่แล้วก็เข้าสู่กบบระบวนการบําบัดช่วยเลิกคนส่วนใหญ่ที่สูบบุหรี่ก็เลิกบุหรี่รได้สําเร็จนะคะตั้งแต่ดําเนินคลินิกมานะคะก็634ารายะคะ่ะเลิกได้ประมาณ1 3 0รายนะคะก็คิดเป็นอัตราสําเร็จประมาณ20% สำหรับบทบาทของเภสัชกรนะคะซึ่งที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองวเอดของเรานะคะจริงๆแล้วโดยบทบาทเนี่ยค่าคนข้างนองจะมองว่าเภสัชจ่ายยาอย่างเดียวแต่ของเราไม่ไม่ใช่ตรงนั้นนะคะคือเราทําบทบาทในเชิงเชิงรุกด้วยก็คือรณรงค์ลดละเลิกบุหรี่ในชุมชนนะคะซึ่งรณรงค์ทุกชุมชนนะคะในเขตเทศบาลทั้ง20ชุมชนนะคะแล้วก็พัฒนาศักยภาพภาคีเครือข่ายของเราก็คือตัวอสมนะคะแกนนําชุมชน ครูโรงเรียนนะคะซึ road, ่งเป็นครูอนามัยแล้วก็ม <wiele> <who médico> ีแกนนำเยาวชนที่จะเป็นภาคีช่วยเรานะคะรุนงคงในชุมชนแล้วก็คัดกรองผู้ที่สูบบุหรี่นะคะเพื่อส่งเข้าสู่ระบบการช่วยเลิอบุหรี่ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองอของเรานะคะการดำเนินงานเชิงรุกอีกอย่างในชุมชนก็คือเราจะมีแกนนำอสมนะคะซึ่ง จะมีตัวแทนชุมชนละสองคนนะคะที่กระจายทุกชุมชนเลยเขาก็จะทาหน้าที่ช่วยคัดกรองนะคะคนที่สูบบุหรี่นะคะหรือว่ายาดญาิหรือแม้กระทั่งตัวเาสาม s ออเองที่จะต้องการที่เราพยายามที่จะผลักดันให้เขาเริ่บุหรี่เพื่อเป็นต้นแบบที่ดีในชุมชนนะคะรวมทั้งชักชวนคนที่สูบบุหรี่ในชุมชนมารับบริการที่ศูนย์แพทย์เราด้วยนะคะซึ่งก็เอาจริงๆไม่ได้ง่ายนะคะเพราะว่า มันเป็นชุมชนเมืองนะคะกว่าที่คนคนนึงจะยอมไว้ใจอ,อสมอแล้วก็อ,อกสมอพามาได้เนี่ยแต่ชุมชนของเราปีที่ผ่านมาก็ถือว่าทําได้สําเร็จระดับหนึ่งก็คืออ,อสมรหนึ่งคนเนี่ยสามารถชวนเลือกบุหรี่ได้อย่างน้อยหนึ่งคนนะคะในส่วนของการตั้งรับที่คลินิกเลือกบุหรี่ที่ของเรานะคะก็จะ บูรณาการกับการตรวจรักษาโรคทั่วไปปกติเลยนะคะก็คือคนไข้ทุกคนที่มารับบริการนะคะจะผ่านการสักปัะวัิโดยพยาบาลวิชาชีพนะคะที่โตะสักปัะวัิว่ามีประวัติสูบบุหรี่ดื่มเหล้าไหมนะคะคแล้วก็ถ้าพบว่าสูบบุหรี่แล้วเนี่ยเพื่อพอคนไข้ตรวจเสร็จ มารับยาที่ห้องอยางนะคะเราก็จะแนะนําให้เลิกบุหรี่แล้วก็เข้าสู่กระบวนการบาบัดช่วยเลิกไปเลยนะคะอาจจะเป็นด้วยทักษะที่เรามีทักษะในการให้คําแนะนํานะคะก็คือส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ที่สูบบุหรี่ก็จะค่อนข้างเชื่อแล้วก็ทําตามที่เราแนะนำนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เลิกบุหรี่ได้สําเร็จนะคะ,ะตัวเลขปัจจุบันนะคะตอนนี้ยอด ที่ตั้งแต่ดำเนินคลินิกมานะคะตั้งแต่ปี2558นะคะก็634รายค่ะเลิกได้ประมาณ130รายนะคะก็คิดเป็นอัตราสำเร็จประมาณ20% 20.12%ประมาณนี้ค่ะก็นอกจากการประเมินเรื่องของผลความสำเร็จในการเรื่องบุหรี่นะคะเรายังมีการประเมินความมือพอใจแล้วก็ประเมินคุณภาพชีวิตของผู้ที่รับบริการเลืกอบุหรี่ด้วยนะคะซึ่งผลก็ออกมาค่อนข้างดีนะคะผู้ป่วยถึงพอใจมากแล้วก็คุณภาพชีวิต โดยรวมทุกด้านดีขึ้นทุกด้านนะคะซึ่งอันนี้เราก็จะสุ่มผู้รับบริการประมาณาปีละ30คนอย่างเงี้ยคะ่ะอยากจะฝากด้วยว่าภาคีเคือข่ายหนึ่งนะคะที่จะช่วยให้เขา,าเลิกบุหรีได้นะคะก็คือเภสัชกรนะคะเพราะว่าเรามีบทบาทสําคัญในเรื่องของการใช้ยาช่วยซึ่งโดยปกติแล้วถ้าการเลิกโดยการ ให้คำปรึกษาอย่างเดียวเนี่ยผลสําเร็จอาจจะน้อยกว่าถ้าเราใช้ยาช่วยด้วยเนี่ยเปอร์เซนต์ความสําเร็จจะมากขึ้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือสิ่งสําคัญก็คือการเข้าถึงแลวก็เข้าใจผู้ที่สูบบุหรี่ด้วยะคะ่ะเราจะไม่เบรมเขาว่าเป็นคนไม่ดีหรือเป็นคนเป็นผู้ร้ายอย่างงี้นนะคะ่ะเราจะให้กําลังใจว่าเราสามารถที่จะกลับมาเป็นคนที่เข้มแข็งได้ด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งสิ่งเสพติดใดๆแล้วก็เขาจะมีสุขภาพชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หลังจากที่เขาเลือกบุหรี่ได้สำเร็จค่ะเราก็พร้อมจะให้คำปรึกษาตลอดเวลาที่เขาต้องการค่ะ